สวัสดีครับ The Canteen นะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ มีทั้งหมด 10 ข้อด้วยกัน เหมือนเดิมนะครับ คนไหนอยากลองทำเองดูก่อน ก็สามารถกดหยุดคลิปเพื่อดูโจทย์นะครับ แล้วก็อาจจะหาคำตอบใส่กระดาษไว้ก่อน ผิดถูกไม่เป็นไรครับ ได้ลองทำเองเนี่ย เราจะเก่งขึ้นในทุกๆวันนะครับ เอาละหรือคนไหนอยากดูแล้วก็ทำไปพร้อมๆกับพี่ก็มาเริ่มกันเลยครับ ข้อที่1นะครับ9ส่วน15นะครับ การทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยก็คือการหาจำนวนที่มาหารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัวนะครับ ข้อที่1 9ส่วน15มีอะไรที่หารทั้ง9และ15ได้ลงตัวครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นั่นก็คือ3ใช่ไหมครับ3ไปหาร9ก็ได้3นะครับ3มาหาร15 3 5 15นะครับ ได้ออกมาเป็น3ส่วน5ครับ ลองมาเช็คดูก่อนว่า3ส่วน5เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง มีอะไรหารได้ลงตัวอีกไหม เอา3มาหารก็หาร3ลงตัว3หาร5ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ3ส่วน5เนี่ยก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของ9ส่วน15แล้วครับ มาดูกันต่อนะครับ ข้อที่2 4ส่วน60ครับ มีอะไรหาร4ลงตัวหาร60ลงตัวบ้างครับ พี่นึกออกที่เลข2ครับ พี่จะเอา2มาหารก่อน2ไปหาร4ครับ ได้กี่ครั้งครับ2 2 4นะครับ2ไปหาร60ครับ2 3 6นะครับ แล้วก็มีเลข0ได้2ส่วน30 2ส่วน30เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ยังใช่ไหม เพราะเราเห็นว่ามีเลขอื่นมาหารได้อีกนะครับ นั่นก็คืออะไรครับ2ใช่ไหม พี่สามารถใช้2มาหารได้ เอา2ไปหาร2ครับ2 1 2 2หาร30ครับ2หาร3ได้1ครั้งนะครับ เหลือเศษอยู่อีก1อันนี้ก็กลายเป็น10 2 50นะครับ ได้ออกมาเป็น1ส่วน15ครับ1ส่วน15เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เป็นแล้วนะครับถ้าเศษเป็น1นี่ยังไงก็ ไม่มีอะไรที่มากกว่า1มาหารได้ลงตัวแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เศษ1ส่วน15เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของ4ส่วน60นะครับ หรือบางคนนะครับอาจเห็นโจทย์4ส่วน60อ๋อ4หารลงตัวแน่เลยก็เอา4มาหารตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ4 1 4ใช่ไหมข้างบนได้1เอา4มาหาร60 4 1 4เหลือเศษอยู่อีก2ข้างหลังเป็น20 5นะครับก็ได้15ข้างบนได้1ข้างล่างได้15ก็ได้เศษ1ส่วน15ตรงนี้เลยนะครับดังนั้นนะครับเราจะใช้เลขไหนมาตัดก่อนหลังก็ได้ขอให้เข้าเงื่อนไขว่าหารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัวนะครับ โอเคครับมาดูกันต่อที่ข้อที่3ดีกว่า6ส่วน20ครับ ใช้อะไรมาตัดดีครับ2ใช่ไหมครับ2หาร6ได้3 2หาร20ครับ2 1 2ใช่ไหมแล้วก็เลข0ได้10ได้ออกมาเป็น3ส่วน10ครับ3ส่วน10เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังมีอะไรหารทั้ง2นี้ได้ลงตัวอีกไหม3หาร3ได้3หาร10ได้ไหม3 3 9ไม่ได้แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เศษ3ส่วน10จึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของ เศษ6ส่วน20ครับ มาดูกันต่อที่ข้อที่4นะครับ15ส่วน40ครับ ใช้อะไรมาตัดดีครับ15ส่วน40ลงท้ายด้วย5ลงท้ายด้วย0แบบนี้5หารลงตัวแน่นอนนะครับ เอา5มาหาร15ได้3ครั้งนะครับ5หาร40 5เท่าไหร่ได้40ครับ5 8ใช่ไหมได้ออกมาเป็น3กับ8เราก็เขียนมาฟึบฟึบ แล้วก็เช็คอีกรอบครับว่า3ส่วน8นี่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ถ้าเราเอา3มาตัด3 1 3เอา3ไปหาร8 3 3 9ไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เศษ3ส่วน8จึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ15ส่วน40ครับ มาดูกันต่อที่ข้อที่5ครับ22ส่วน55คิดว่าไม่ยากนะครับข้อนี้มองปุ๊บน่าจะนึกออกกันว่าใช้เลขอะไรมาตัดดี11ใช่ไหมเอา11ไปหาร22ก่อน11 1 11 11 2 22เอา11ไปหาร55บ้าง11 5ใช่ไหม55นะครับ ได้ออกมาเป็นเศษ2ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับมีอะไรหารได้อีกไหม2กับ5นี้ ไม่มีแล้วนะครับดังนั้นเศษ2ส่วน5จึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ22ส่วน55ครับ ผ่านมาแล้ว5ข้อครึ่งทางแล้วนะครับเป็นไงครับ ยากหรือง่ายครับ อยากลองทำต่อเองก็กดหยุดคลิปแล้วก็ทำอีก5ข้อที่เหลือเองดูก่อนได้นะครับ หรือคนไหนอยากทำพร้อมพี่มาดูกันต่อเลยดีกว่า ข้อที่6ครับ18ส่วน30ครับ ใช้อะไรตัดดีครับ18ส่วน30ติ๊กตอกติ๊กตอก พี่นึกออกที่6ครับ6น่าจะตัดได้6ไปหาร18ก่อนครับ6เท่าไหร่ได้18 6 3ใช่ไหม คราวนี้6ไปหาร30บ้างครับ6 5ใช่ไหม30พี่ได้ออกมาเป็น เศษ3ส่วน5นะครับ ดังนั้นนะครับเศษ3ส่วน5เป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ18ส่วน30ครับ หรือใครเมื่อกี้ถ้าใครนึกแล้วนึก6ไม่ออกแต่นึกออกว่าเป็น3ตัดได้ก็เอา3ไปตัดก่อนรอบนึงก็ได้นะครับแล้วก็เช็คดูว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังถ้ายังก็เอาเลขอื่นมาหารต่อ และสุดท้ายพี่เชื่อว่าก็จะได้คำตอบเศษ3ส่วน5แบบนี้เช่นกันนะครับลองฝึกทำบ่อยๆนะครับแล้วจะนึกเลขที่มาหารออกเนี่ยได้ เยอะขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ ข้อที่7นะครับ25ส่วน75ครับ เลขอะไรดีครับลงท้ายด้วย5แบบนี้5หารลงตัวแน่นอนเอา5ไปหาร25ก่อน5เท่าไหร่ได้25ครับ5 5ใช่ไหม5 5 25 5มาหาร75ครับ5ไปหาร7ก่อนก็5 1 5ใช่ไหม ลบกับ7ก็เหลือ2ข้างหลังก็เหลือเป็น25 5เท่าไหร่ได้25 5 5ใช่ไหม ได้ออกมาเป็น5ส่วน15ครับ หารต่อได้ไหมโอ้ได้แน่นอนนะครับ5กับ15แบบนี้นั่นก็คือ เอา5มาหารใช่ไหม5หาร5ก็ได้1 5หาร15ก็ได้3ได้มาเป็นเศษ1ส่วน3นะครับ เอาหลุดเฟรมโอเคนะครับดังนั้นนะครับ เศษ1ส่วน3จึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของเศษ25ส่วน75ครับ มาต่อกันที่ข้อที่8นะครับ36ส่วน48เอาอะไรมาตัดดีครับ36 48ถ้าคนไหนท่องสูตรคูณบ่อยๆนะครับจะนึกออกเลย นะครับนั่นก็คือ12ใช่ไหม12 1 12 12 2 24 12 3 36นะครับเอา12ไปหาร48บ้าง12 3 36 12 4ใช่ไหม48ปึ๊บได้ออกมาเป็น เศษ3ส่วน4นะครับ ดังนั้นนะครับเศษ3ส่วน4จึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของ36ส่วน48ครับ อย่างที่บอกถ้าใครนึกแม่12ไม่ออกเอาแม่2ไปตัดก่อนก็ได้ให้เลขเหลือน้อยๆแล้วก็เอาเลขอื่นไปตัดต่อตัดต่อสุดท้ายก็จะได้เศษ3ส่วน4เช่นเดียวกันนะครับ เหลืออีก2ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่9นะครับ27ส่วน81ครับ ใช้อะไรดีครับ พี่แวบออกมาคือ9ครับ9น่าจะหารทั้ง2นี้ได้ลงตัวเอา9ไปหาร27ก่อน9 1 9 9 2 18 9 3 27นะครับ เอา9ไปหาร81บ้าง9เท่าไหร่ได้81ครับ9 9 9 81นะครับ ฟึบได้มาเป็น เศษ3ส่วน9นะครับเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังครับ3ส่วน9มีเลขหารได้อีกนะครับนั่นก็คือ3ใช่ไหมเอา3ไปหาร3ก็ได้1 3ไปหาร9 3 3 9ได้ออกมาเป็น เศษ1ส่วน3ครับ ดังนั้นนะครับเศษ1ส่วน3จึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของ27ส่วน81ครับ มาดูกันที่ข้อสุดท้ายครับ120ส่วน150ครับ เห็นมี0เหมือนกันทั้งบนทั้งล่างแบบนี้นะครับ เอา10หารลงตัวแน่นอนก็คือตัด0ออกไปก่อนเลยทั้งบนทั้งล่างฟึบ เหลือ เศษ12ส่วน15อะไรหาร12กับ15ได้ลงตัวบ้างครับ3ใช่ไหม3 4 12นะครับเอา3ไปหาร15บ้าง3 5 15นะครับได้ออกมาเป็นเศษ4ส่วน5นะครับ เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเป็นแล้วนะครับดังนั้นนะครับเศษ4ส่วน5จึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของ120ส่วน150ครับ โอเคนะครับครบเรียบร้อยทั้ง10ข้อ คิดว่าไม่น่ายากนะครับ ก็เราก็แค่หาเลขที่หารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัวนะครับ ถ้าหารออกมาแล้วมันยังหารต่อได้อีกยังทำเป็น เศษส่วนอย่างต่ำต่อไปได้อีกนะครับแสดงว่าคำตอบครั้งแรกยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำแล้วก็แค่หารต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า จะไม่มีเลขที่หารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัวนั่นก็คือเศษส่วนอย่างต่ำที่เราต้องการนะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง The Canteen ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ